แล้วสองช่องนะช่อง ใหญ่นะคะแต่ว่าอีกช่องหนึ่งยังไม่ตื่น
ซาลาเปาเจครับ
ซาลาเปาเจซื้อมาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
โอวัลติน
โอเค
โอ้โหกล้องทำไม
กล้องมันใหญ่มันหุบไม่ได้
กล้องยายนี่ใหญ่มากหน้าเรานี่ใหญ่เป็นกระด้งเลย
มันใหญ่มันหุบไม่ได้ โอเค
ระวังขามันคนเฮียนะเนี่ย
ถอยหลังมาอีกน้อยๆเจ้า
โอ้โหมันจะตกเลยนะยาย
เออ ไม่ถอยตูดไปหากำแพงไม่ใช่มาหายาย
อ๋อ
หัวจะได้พ้นกล้องเออ
โอ้โห FC
โอ้ย
เต็มเลยนะ
อ้วนอยู่แล้ว
อันนี้กล้องหน้าเรียวหน้าเล็กอันนี้กล้องใหญ่มาก
เต็มจอ
ยายอร่อยนะซาลาเปาเจน
เออกินไปเถอะกิน
ไม่แบ่งให้กินยายอร่อยจริง
ไม่เอากินไปเถอะ
ให้ชิมนิดนึงโอ้โหยายนี่เสียน้ำใจอีกแล้วเอา
อืม
ชิมชิม
เขาอยากให้ยายกิน
ชิมชิมแล้วชิมกับโอวัลตินอร่อยเข้ากัน
หอมมาหลังถ้าได้ซื้อในเซเว่น
นั่นแหละนี่เปาเจเนี่ย
อืมอืมอืม
นั่นแหละถ้ายายแบบว่าไม่อยากกินแบบพวกเนื้ออะไรเงี้ยสัตว์อะไรเงี้ยก็
อืมอืม มันมี
ชิมได้นะ FC นะที่ซีเว่นเดี๋ยวนี้เขาเนี่ยซองเป็นแบบนี้นะนี่
เขามีทุกอย่างอ่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้
เขามีทุกอย่างในนั้นอ่ะ
ยายประทับใจมากเราไปร้านแซ่บริมโขงเมื่อคืนนี้
มีอาหารเจ
เขามีเมนูเจด้วย มีทุกอย่างเลยนะคะโอ้โหประทับใจมากเลยนะทุกคน มีเมนูเจนะคะโอ้โห มาชุดนี้แบบเขาตกแต่งร้านใหม่ด้วยเนาะยายเนาะ
ทำร้านใหม่ใหญ่กว่าเดิม
โอ้โหใหญ่กว่าเดิมนะจ้ะ แต่ว่าไอแดงก็เคยมาแล้วรอบที่เขาตกแต่ง นะแต่เมื่อคืนนี้คนเข้าร้านเยอะมาก
อืม
นะลูกค้าเยอะกับข้าวเลยออกช้านิดหนึ่ง คือต้องสั่งจอง คนที่เขามาปุ๊บได้กินปั๊บน่ะก็สั่งไว้แล้ว
เขาโทรมาสั่ง
ยายโอ้โหมันเฮีย
อืมอร่อย
เอาไหม
นี่อันนี้ก็อร่อย จะไปหาที่รัดผมอยู่
เอายางมีเลย
มันอยู่ในรถหืม
ยางมีเลย
ยางแบบเจ้านั่นหรอเออก็ได้
เดี๋ยวมึงให้ดูก่อน
อืม
เสือนัดออกรถ6 โมง ป่านนี้ยังไม่เห็นออกจากห้องเลย
นอนยังไม่ตื่น เอาไปหลับหลับยาว
โอ้ อิ่มเลย FC อิ่ม ไม่รู้จะกินโจ๊กได้หรือเปล่า
ยายกินกล้วยไปแล้วลูกหนึ่งแล้วตื่นมายายต้องกินกล้วย
วันนี้ มีข่าวดีด้วยนะ
นะ
FC เหมาอะไรนะ ให้พอลลี่กับช่างตั้มทำอะไรนะข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหมูทอดเหรอ
แล้วก็ เราไม่รู้มีอะไรอีกไม่รู้นะคะจ้ะมาเลี้ยงวันนี้
แม่ออฟไม่ได้ทำใช่ไหม
ไม่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเห็น FC บอกว่า ผ่านแม่ผ่านพอลลี่
อืม
สั่ง
FC พอลลี่
เลี้ยง เราจะไม่ให้ YouTube ผอมได้ยังไง FC แบบนี้
อืม
คือบางคนเขาก็ มีกับข้าวมีอะไรมาเนาะ
อืม <laughs> มาจะงกดูทำไม มากินโลด
เสือหล่อมาแอบส่องแล้วว่าเอ๊ะทำไมสองคนนั้นยังไม่มาสักที เราอิ่มแล้วนะเดี๋ยวเราไปเก็บก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วนะคะขอบคุณ FC ท่านมากค่ะตรงนี้ไม่หมด
อันนั้นเอาไว้นั่นแหละ ยายกินอยู่
เดี๋ยวหายางให้ยายก่อนแล้วก็ว่าเอายางตรงนี้แหละ
โรงแรมนี้ยายมานอน3 ครั้ง ครั้งที่สี่
อันนี้ครั้งที่สองแล้วเลย ตอนนั้นมา ใครเนาะนอนกับใครเนาะตอนนั้นน่ะ
รอยางอยู่เด้อ
ก็หาอยู่
เป็นกลุ่ม
นี่นอนชั้นล่างเลย ติดนี่เลย ริมเลยลงง่าย
อร่อย เริ่มอิ่มแล้ว FC รอบแรกกินกล้วยไปลูกหนึ่ง รอบสองกินอันเนี้ย อ้วนมาก FC เอ้ยหาเอวพอละ ว่าจะลดน้ำหนักลดน้ำหนักนะลดจังนั้น
ยายก็ฝากกล้องไว้กับรถยางขึ้นมา
ใช่
ตื่นแล้วช่องใหญ่ ช่องใหญ่ตื่นแล้วจ้ะ มาแล้วคนสุรินทร์ ให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะ FC ยายไม่ได้ให้ดูข้างบนเด้อ ข้างนอกก็จะประมาณนี้ อันนี้ที่จอดรถ โรงแรมก็หรูอยู่นะ เดี๋ยวยายส่งโรงแรมเขาสวย ป้ายชื่อโรงแรมไม่มี <laughs> อ้าวทำไมไม่มีป้ายชื่อโรงแรม ก็ประมาณนี้นะ FC รถก็จอดเพียบ ออกไปหลายคันแล้วนั่น ใครอยากถูกรางวัลที่หนึ่งนี่เด้อทะเบียนรถยายส่องให้ดูเลยไม่กลัวหรอก นี่ ทะเบียนรถยายนะนี่ จะออกอะไรก็ดูเอาเด้อนี่ งวดนี้แหละวันที่16นี่แหละ วันที่16ช่องใหญ่มาแล้ว ช่องใหญ่3สุรินทร์3ช่องเจอกันแล้วนะคะ สุรินทร์3ช่องนะคะ ลงไปตั้งกี่ชั่วโมงแล้วคนดูตั้ง3คนนะ
ลงตอนไหน
ลงเมื่อตอนตี 5คนดูตั้ง3คนแล้ว ไอแอนพาค่อยตื่นมาทำตอนตี 5อาบน้ำค่อยก็เลยลงอัพไปตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยคนดูตั้ง3คนแล้ว
เอา
อุตส่าห์ว่ารวมตัวกัน3ช่องใหญ่คนสุรินทร์จังได้เบิ่ง3คนโอ้ย3ชั่วโมงผ่านไป
โอ้ก็เด็ด
ว่าท่านกล่าวหนาอยู่
เขียนชื่อไปเลย
เขียนชื่อว่าอะไรช่องสมรดับแล้วอย่างนี้บอก
ก็เด็ด
ไม่ใช่เขียนไปเลยว่า เสือพาไป and Family สมรชาแนลมาเจอกัน
ค่อยก็เขียน
YouTube จากสุรินทร์มาเจอกันถึงมุกดาหาร
โอ้ยเปลี่ยนชื่อให้ข่อยใหม่ได้เบิ้งมันเป็นหยังก็บ่ปังแท้
ระบุช่องไปเลย เขาเกาะกระแสเขาไปเลย
นั่นแหละ
ยาย
ฮะ
19,000 แล้วนะ
บอกยายหน่อยดิ
ยาย 19,000แล้วนะ
นะ เหมือนอะไรเหมือนกัน
19,000วิวแล้วนะเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ยได้จักหมื่นข่อยก็บ่ได้สอนผู้ใดดอกข่อยบ่ได้มาหวังวิว ลูกบอกว่าแม่เศร้าเฮ็ดได้แล้วมันบ่ได้อีหยังดอกเก็บเงินไปกินข้าวลูกว่า <laughs> เอาเรื่องจริงเหรอ เก็บเงินไปกินข้าวอยากกินอะไรอร่อยไปกินเลยแม่
Power Bank Power Bank
อยากกินอะไรอร่อยไปกินเลยแม่เขาบอกเอ้าอีหลีเลย อยากกินอย่างแซ่บๆไปนั่งกินยั
อ่ะยังมาหอดบ่น่ะ ยังมาหอดบ่
งบ่หอดนี่แหละถึงมาแวบแอบอยู่นี่ถึงยางไปข้างนอกนั่นนะ
ไปดูบรรยากาศข้างนอกนะ
ไปดูแล้วไปถ่ายแล้วมันไม่สวยก็เลยกลับมา
เอาเล่นถ่ายแต่หมู่ห้าวนะถ่ายบรรยากาศให้
โอ้นี่ไงชื่อลงนะ
FC
นี่ไง ยายไปหาอยู่ข้างนอก